แป๊บสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาผัดข้าวผัดไส้กรอกกัน หนูไม่ได้ทำให้ใครดูหนูทำให้แม่หนูดูนะคะนี่ค่ะ ตั้งแต่ปอกก่อนเลยปอกไข่ปอก หั่นไส้กรอกก่อนเลยค่ะ แล้วก็มาผัดผัดผัดกัน ผัดปุ๊บก็ ค่อยๆค่ะเอามาผัดกันเลย แล้วก็ใส่ไข่ด้วยนะคะ แล้วก็เทไข่ลงไปเลย ไม่ต้องกลัวค่ะ น้ำมันไม่กระเด็นนะคะ นี่ค่ะ เราเริ่มคนไข่แตกๆก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ทำไข่แตกได้ปะได้ปะ ได้ปะคะ นี่นะคะ เริ่มจากตรงนี้ไปก่อนเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ผงชูรสนะคะ เดี๋ยวค่ะ แล้วก็ผัดผัดผัดไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ติดกระทะนะคะ ใช้น้ำมันนิดเดียวพอค่ะ แล้วก็คนคนคน แล้วก็ใส่ข้าว แล้วก็เทข้าวลงไปเลย เทกันลงไป เทลงไปเลย พอเทเสร็จแล้วก็ผัดผัดผัดข้าวนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปเราใส่น้ำตาลกันเลยนะคะ น้ำตาลแค่นี้พอค่ะ หวานมากไม่ได้นะคะ เดี๋ยวก็คนคนคนนะคะ แล้วเราก็ใส่อันนี้ไปนะคะ อันนี้ค่ะ นี่นะคะ ลืมเตาไม่ได้ค่ะ ใส่เสร็จแล้วก็ คนคนคน น้ำปลานะคะ ใส่ไปหยดสองหยดพอนะคะ ดูท่าทางเค็มแล้วนะคะเนี่ย ผัดเสร็จแล้วค่ะ คุณแม่ใส่น้ำตาลหน่อยได้ไหมมันเค็มแล้วอ่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วพอทำนานๆก็ปิดแก๊สเลยนะคะ ยกแก๊สออก นี่ค่ะคุณปิดเปิดเลย ปิดแล้วก็ถือจานมา ใส่เลยค่ะ ใส่ไปเลย
ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีตอบคำถามนักข่าวเรื่องการขายสลากกินแบ่งต้องขายตามราคา 80 บาท งวด 16 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ โดยที่เมื่อวานนี้
ก็อย่างนี้นะคะ ต่อไปเราขอโทษที่หยุดนานนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปเราก็ใส่ช้อนส้อมลงไปแล้วก็น่าทานไหมคะ น่าทานก็ช่วยทำด้วยนะคะ ทำเป็นรูปดอกไม้จะอร่อยได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย